สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา สอง บาท รัชกาลที่ เก้า แบบหมุนเวียน ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ โลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นั้นไม่ใช่โลหะทองเหลืองนะครับ ถ้าเป็นโลหะทองเหลืองนั้นก็จะเป็นโลหะผสมนะครับ ระหว่างทองแดงผสมกับสังกะสีนะครับ ถึงจะเป็นโลหะทองเหลืองนะครับ แต่โลหะที่นำมาผลิตเหรียญปีพศนี้นะครับ เหรียญสองบาทรุ่นนี้ปีพศนี้นะครับ เป็นโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ โลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นั้นก็เป็นโลหะผสมเช่นกันนะครับ แต่จะมีส่วนผสมดังนี้นะครับ ทองแดง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อลูมิเนียม หกเปอร์เซ็นต์ นิกเกิล สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นั่นเองนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก สี่ กรัมนะครับ มาดูขอบนะครับ เป็นขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้และทราบด้วยตนเองอยู่นั้น ผมก็จะไม่พูดเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ครับ ครับด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระบรมบรรพตวัดสระเกศราชวรมหาวิหารนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ วัดนี้ เหรียญสองบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ เป็นเหรียญที่ติดอันดับผลิตน้อย อันดับที่หก ในเหรียญสองบาท รัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตนั้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านเหรียญนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ จำนวนการผลิตนะครับ ถามว่าณปัจจุบันนี้นะครับ ขายได้ไหมผมจะตอบแบบให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีร้านค้าหรือว่านักสะสมนั้นประกาศรับซื้อหรือว่าตามหาเลยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่เท่าหน้าเหรียญเช่นเดิมนะครับ ก็คือสองบาทนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ เหรียญสองบาทหมุนเวียนนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับ ก็จะเป็นแบบพระเศียรกลับนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าหมุนดูนะครับ เห็นไหมครับ ด้านก้อยก็จะหันลงนะครับ สลับกับด้านพระเศียรนะครับ เห็นไหมครับ ด้านพระเศียรนั้นก็จะหันขึ้นนะครับ พอหมุนมานะครับ ด้านก้อยก็จะหันลงนะครับ สลับกับด้านพระเศียรนะครับ ถ้าเหรียญหมุนเวียนนั้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นพระเศียรกลับนะครับ ก็จะเป็นเหรียญปกตินะครับ ถึงแม้ว่าเหรียญนี้นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะยังไม่มีราคานะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ แต่ก็ถ้ามีอยู่นะครับ ก็รักและชอบในการสะสมเหรียญนะครับ สะสมเพื่อความสุข สะสมเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจ หรือว่าสะสมไว้เพื่อเป็นการศึกษานั้นนะครับ ถ้ามีอยู่นะครับ ก็สะสมไว้ได้เช่นกันนะครับ